งามคักเบิ่ง สะอ่อน นัวนัวเบิ่ง ปลาแดกห่อผักพี่น้อง กินบ่ สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel พามากิน แจ่วปลาร้าต่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ปิ้งตับลวกผักลวกดอกคาเป็นเนื้อแซ่บๆมามาเวลากินข้าวบ่มาลูกมา กินข้าวกับเอื้อยเนาะ มา มา ปลาร้าตอนแม่จ้า ตับไก่ เบิ่งดอกค่ะพี่น้อง งามคักเบิ่ง สะอ่อน อืม หอมไหม อืมตอน ปลาแดก มาเร็ว มาค่ะ เฮ็ดขายคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งตอนปลาแดก ปลาแดกมันโตบ่ใหญ่เด้พี่น้องปลาแดกน้อย อืม นัวนัวเบิ่ง เอ้ย มาเร็ว อืม เบื่อกับข้าวนะพี่น้องบ่อยากหยัง ลวกผักตำแจ่วปลาแดกครับ มาเร็ว อืม อืมอืมอืม อืมอืมเอาตับไปลูกอ่ะ อืมเอาลูกอ่ะ มากินข้าวกับตับให้ลูกชายหลากินก่อนพี่น้อง เราบ่สบายเอาลูกอ่ะ อืม เป็นไข้เล่นแต่น้ำหลาย กินข้าวลูก อร่อยไหม ลูก นางเห็นตับไก่อะนางมัก หืมอร่อยไหม ไม่รู้ หืม อืม เอาลูกอ่ะ หืม ขออภัยด้วยจ้ะกินไปน้ำป้อนนางไปน้ำเด้อ ข้าวแลงก็บ่กินพี่น้องเป็นไข้ สิพาไปหาหมอ เอาลูกอ่ะ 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 มักอันถ่ายคลิปแล้วกินนำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่ง เอาไหมลูก ปลาแดกห่อผักพี่น้อง กินบ่ อือหือ หือ อิ่มแล้วเด้อจ้าท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เอ๋หน่อยเด้อจ้าสวัสดีค่ะ